สวัสดีครับ FPVONLY นะครับสำหรับใบ Betafpv นะครับ Gemfan นะครับ D76 5 Blade นะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับผมในถุงที่ให้มานะครับก็คือมีใบนะครับ CW กับ CCW นะครับผมให้มา 1 ชุดมี 4 ใบนะครับผมแล้วก็ให้ตัวใส่แกนนะครับผมแบบนี้เป็นตัวเสียบแล้วก็ให้น็อตมาด้วยนะครับคุ้มตรงน็อตนี่แหละครับที่ให้มานะครับผมนะฮะตัวนี้ห่อสวยงามนะครับผม ตรงนี้นะครับผมใช้กับ ใบ 3 นิ้วนะครับผมใบ 3 นิ้วนะครับเจ้าตัว Bravo นั่นเองนะครับผมใครที่ใช้Bravo ก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็น5 Blade นะครับแล้วก็ตรงรูตรงกลางนะครับก็คือเป็น ใส่ได้ 1.5 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับผม 1.5 มิลลิเมตรนะฮะตรงนี้นะครับผมสามารถใส่เป็นแกน 3 ก็ได้ด้วยนะครับผมก็เอาเสียบเข้าไปนะฮะตรงนี้นะครับผมสามารถเอาเสียบตรงนี้ได้นะครับผมใครที่เอาไปใส่แกนนะครับก็ใครที่สนใจครับก็ลองดูนะครับเป็นใบวูฟนะครับผมโอเคเลยทีเดียวนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ